สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นนิดนึง เราจะมาเปิดในส่วนของตัวสุ่มเงินกันนะครับ กล่องสุ่มเงิน ที่เป็นกล่องจากดันปีกหรือหนึ่งนะครับ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยจะเป็นกล่องสุ่มเงินที่ได้ลุ้น 100M กันนะ อย่างที่เพื่อนๆเคยเปิดกันนะครับ โดยคอนเซปต์แรกเริ่มเดิมทีคอนเทนต์นี้เนี่ยตั้งใจจะเปิดให้ได้100กล่องนะครับแต่ว่า ไม่ไหวจริงๆนี่ครับ อดใจไม่ไหวขออนุญาตเปิดก่อนเลยวันนี้ที่ 50 กล่องด้วยกันนะครับ โดยที่ในตัวละครตอนนี้เนี่ยผมไม่มีเงินเลยนะครับนี่เหลือศูนย์ถ้วนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เปิดแล้ว เราจะได้เงินกันเท่าไหร่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ประเภทนี้ผมฝากกดไลค์กดคอมเมนต์พูดคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ก็ปะเริ่มกันเลยนะครับผมมีอยู่ 50 กล่องผมจะเปิดทีละ 10 นะ ค่อยๆไปทีละอันนะครับ ก็คือจะเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมจะเปิด 2 ครั้งแรกเนี่ยอย่างละ 10 นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย30 รวดไปเลยนะครับไปอย่างละ 10 ก่อนนะ ไปครับ อ่ะ ดูกัน 1M 5 1 1 โอ้โห 1 1 1 2 โอ้โห 1 1 โอ้โห 10 แรกถือว่าไม่ work เท่าไหร่นะครับ ไปครับ 10 ที่ 2 ฮึบ อ่ะ 1 1 โอ้โห เปิดได้ไม่ดีเลยว่ะ เอ้ย 1 2 ในมี 10 มา 1 2 1 1 อะไรกันครับเนี่ย มา อันสุดท้ายครับ ขอทอยเต่านิดนึง รอบสุดท้ายสิ อันนี้เราจะเปิดกัน 30 รวดเลยนะ เอาแบบรวดเดียวเลยนะครับ มันจะมี ตัว 100M มาให้เห็นหรือเปล่า เอ้ย ทำไมมันทอยเต่าเลขไม่สวยเลยวะ ไปครับ คำโตๆ ปึ๊บ อ่ะ เราดูจากข้างในนี้ดีกว่า มันเริ่มตรงไหนเนี่ย อันนี้ 1 เดี๋ยวนะ มันมี 1 2 3 4 5 6 7 8 ใช่ไหม 8 2 16 17 18 19 20 อ่ะ ประมาณตรงนี้นะครับ เริ่มที่ตรงนี้นะครับ 5M 1M 1 1 โอ้ย 100M มาแล้ว 1 อัน โอ้โห โอ้โหเขายังชั่วนะครับ 1M 1 1 1 2 1 1 1 10M 1 10 5 10 5 5 2 2 1 1 10 5 1 โอ้โห หมดแล้วนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลได้ 100M มา 1 อันนะครับ จาก 50 กล่อง ได้เงินมาเท่าไหร่ฮะ ครับ ไม่ต้องนับกดใช้เลย รวดเดียว คือไม่มี 50M ด้วยนะ แล้วแบบ 100M มีแค่อันเดียวเลยครับ เราได้เงินมาทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ 225M นะครับ จาก 50 กล่อง เฉลี่ยแล้วตกกล่องหนึ่งก็เกือบเกือบ 50M นะครับ โดยเฉลี่ยนะ แต่ก็ โอ้โห ตายแล้ว กล่องหนึ่งประมาณ 40-45M ได้นะครับ โอ้ my god 50 กล่อง ตามนั้นนะครับเพื่อนๆ 225M ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็การกดไลค์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า บ๊ายบายครับ